ในหญิงกลุ่มนี้นะคะที่ใช้วิธีการให้นมบุตรเพื่อคุมกำเนิดเนี่ยต้องระวังนะคะ มันสุดอยู่ที่ประมาณสัก 6 เดือนเท่านั้น เลย 6 เดือนเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันจะลดลงแล้ว ก็การคุมกำเนิดในคนหลังคลอดนะคะ มีความจำเป็นไหมตอบว่ามีความจำเป็นเลย บางรายนี่คืออาจจะยังไม่พร้อมตั้งท้องต่อเลยนะคะนะอันนี้บางคนถ้าไม่คุมเนี่ยสามารถตั้งครรภ์ต่อได้เลยหลังคลอดนะคะ เพราะว่ารังไข่เนี่ยกลับมาตกบางทีพบได้ตั้งแต่ 3-4 สัปดาห์หลังคลอดเลยทีเดียวรังไข่เนี่ยกลับมาทำงานแล้ว ดังนั้นเนี่ยเริ่มคุมกำเนิดเนี่ยก็คือควรจะเริ่มคุมตั้งแต่ประมาณ 3-4 สัปดาห์หลังคลอดนะคะนะถามว่าวิธีการเนี่ยมันมีเยอะแยะหลากหลายมาก ที่เคยได้ยินว่าการให้นมบุตรใช่ไหมคะป้องกันไม่ให้ไข่ตกเป็นวิธีการคุมกำเนิด ถามว่าถูกไหมจริงๆเป็นวิธีการคุมกำเนิดที่ดี แต่อาศัยความสม่ำเสมอ ต้องให้ลูกกินนมสม่ำเสมอนะคะแล้วก็อาจจะต้องไม่ให้ทานน้ำไม่ให้ทานอย่างอื่นด้วยอย่างที่เคยได้ยินนะคะนะเนื่องจากเพื่อให้น้องเนี่ยมีการดูดนมตลอดเวลาเพื่อเป็นการคุมกำเนิดในหญิงกลุ่มนี้นะคะ ที่ใช้วิธีการให้นมบุตรเพื่อคุมกำเนิดเนี่ยต้องระวังนะคะ มันสุดอยู่ที่ประมาณสัก 6 เดือนเท่านั้นเลย 6 เดือนเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยมันจะลดลงแล้ว ยาคุมกำเนิดที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือยาฮอร์โมนชนิดรวมก็คือเอสโตรเจนบวกโปรเจสเตอโรนเหล่านี้เนี่ยทำให้ปริมาณน้ำนมเนี่ยมันลดลงให้งดนะคะนะในส่วนนี้ ยาคุมกำเนิดชนิดไหนบ้างที่ใช้ได้ เรียกว่าเป็นกลุ่มที่เป็นโปรเจสเตอโรนเป็นหลักเลย ที่เราเคยได้ยินชนิดฉีดนะคะ ฉีดเข้าสะโพกทุกๆ 3 เดือน อันนี้ก็ใช้ได้ ชนิดยาฝัง ยาฝังเนี่ยมีทั้งแบบ 3 ปี 5 ปี มีหลากหลายรูปแบบนะคะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน รวมไปถึงห่วงคุมกำเนิด อันนี้เนี่ยแบบทั้งมีฮอร์โมน ไม่มีฮอร์โมน อันนี้เนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน การเลือกวิธีเนี่ยขึ้นอยู่กับเราเนี่ยถนัดแบบไหน prefer แบบไหนนะคะ ขึ้นกับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยให้นมบุตรสม่ำเสมอหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เนี่ยยังไงก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ ว่าอาจจะต้องมาใช้การคุมกำเนิด อย่าลืมทิ้งท้ายนะคะ ถึงแม้ว่าให้นมเนี่ยก็ period ที่ effective นะคะ จริงๆก็คืออยู่ช่วงประมาณ 6 เดือนนะคะ ในส่วนนี้